สอนวาด อาโอคิยิคุซัน จากเรื่อง One Piece by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากวาดหน้าก่อนค่ะ ทรงหน้าจะเป็นหน้ายาวๆ เช่นกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็วาดกากบาทตรงกลางหน้านะคะ มาร์กจุดตา จมูก และปากไว้นะคะ จากนั้นเขาจะชอบทำคิ้วขมวดนิดนึงค่ะ ประมาณนี้น่าจะค่อนข้าง ดูขรึมๆเท่ๆหน่อยนะคะ ดวงตาเล็กๆค่ะ ไม่โตมาก คิ้วข้างนี้ก็เลิกขึ้นไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดวงตา จมูกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จมูกค่อนข้างใหญ่ค่ะ โผล่มาแบบนี้ โอเค ก็เติมริ้วรอยลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ ทีนี้ริมฝีปากจะค่อนข้างหนาทั้งปากบนและปากล่างค่ะ ทีนี้มาวาดกรอบหน้าค่ะ น่าจะเป็น สันหน้าสันกรามจะเหลี่ยมๆค่อนข้างเห็นชัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวผ้าคาดตานะคะ แต่ว่า จะอยู่ประมาณตรงกลางๆหน้าผากนะคะ ที่เขา ดึงขึ้นไป ก็ประมาณนี้ จะเห็นไรผมข้างบนค่ะ คือหน้าก็จะยาวประมาณหนึ่งเลย ทรงหน้านะคะ ผมก็จะมาลักษณะ ข้างบนเรียบแป้นะคะ ข้างล่างก็จะหยิกๆอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็คอนะคะ คอจะค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือเขาเป็นแบบพลเรือเอกของกองทัพเรือนะคะ ก็จะมีฉายาว่าไก่ฟ้าครามนะคะ หรืออาโอคิจิเนี่ยค่ะ ก็วาดชุดเครื่องแบบต่อได้เลย ตรงนี้จะเป็นเนคไทนะคะ ก็ลากลงมาแบบนี้ แล้วก็เป็นเสื้อ เขาเรียกว่าอะไร เสื้อเหมือนเสื้อกั๊กนะคะ อยู่ข้างใน ชุดสูทอีกทีหนึ่ง ใส่กระดุมเข้าไปนะคะ เป็นเม็ดกระดุม แล้วก็อีกข้างจะเป็นลังดุมนะคะ ตามจำนวนเม็ด ทีนี้ตรงช่วง นี้จะเป็นปกคอเสื้อคลุมนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย ตรงบ่าจะเป็นพู่สัญลักษณ์นะคะของนายพล พวก นายทหารยศใหญ่อะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าผู้มีอำนาจก็จะมีพู่อยู่ตรงนี้ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็มาวาดเสื้อกั๊กข้างในค่ะพร้อมกับ จากนั้นก็วาด ตัวรอยยับตรงช่วงอกคือเสื้อจะค่อนข้างรัดนะคะ ประมาณหนึ่ง ทีนี้ในช่วงแขนก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวอยู่ข้างในค่ะ เท้าสะเอวอยู่ เราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึมได้ค่ะ หรือจะเป็นดินสอไม้สีดำหรืออุปกรณ์อื่นๆที่มีในบ้านนะคะ ก็ตัดตามเส้นที่เราร่างได้เลยค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะถมดำเพื่อเก็บรายละเอียดค่ะ สำหรับใครที่อยากแยกไประบายสีก็แยกไปตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาโอคิยิคุซันของเราใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้ากันนะ